สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาพบกับ
ตกกับ
ข้าวหอมรีวิ
มี
ว
เวียดูนั่นนะค่ะ
โอ้โห วันนี้เราจะคุณแม่กับน้องข้าวหอมจะมารีวิว
รีวิวค่ะ
แป้ง ดินมวลเบา
แม่กระดิ่งแดง
ดินมวลเบาแพ็คนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณราคาแพ็คละ
มาค่ะ
36 บาทนะคะ
มาหนูแค่
ส่ง จาก Lazada นะคะ
แล้วนะฮะ
เราจะมาดูกันว่าข้างในมี
นั่นไหนมี
อุปกรณ์อะไร ก็จะมีอุปกรณ์ ก็จะมีนี่ค่ะ ทาดา มีด ที่ทิ่มแล้วก็ อันนี้สามารถแบบควานได้ มีอุปกรณ์ให้3ชิ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นดินมวลเบา หลากสี
ให้หนูหน่อยเขียนให้หนูหน่อย
2แพ็คนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ไอ้แบบบ้านนั่นเนี่ยให้แม่มา แม่แบบดูด
แล้วก็จะมี
นี่
โบชัวว่าเรา
บอกว่า
จะปั้นอะไรปลาหมึก
ข
ดอกไม
อห้น่อย
โอเคค่ะกระต่ายแครอท
อยากได้ไปแน่นอน
นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็จะมีวิธีการให้โอเคเอาไปค่ะ
เรามาปั้นบินนันได้
โอเคค่ะ เรามาแกะประมาณนี้เดี๋ยวแม่จะเอาให้พี่ๆดูให้น้องๆดูนะคะ
ให้น้องๆดูฮะ
ใช่ค่ะแม่จะเอาให้น้องๆดูค่ะ นี่ค่ะดินข้างในก็จะเป็นแบบนี้
เนี่ยค่ะ เนี่ย
เหมือนดินน้ำมันค่ะแต่จะเบามากเลยค่ะ
เอามาปั๊มไม่ได้เลยค่ะ
ข้าวหอมเอาไปให้เพื่อนๆดูค่ะเอาไปให้เพื่อนๆดู เป็นยังไงคะ
ปั๊มได้นะ
ปั้นได้นะคะ โอเควันนี้เราจะมาปั้นอะไรให้เพื่อนๆดูดีคะ
ไม่มีนะ มาดูดิค่ะ
มา
ตัวปั้น
โอเคถ้างั้นเดี๋ยววันนี้แม่จะมาปั้นปลาหมึกแล้วกันนะคะ
ไหมคะ ไม่ปั้นหน่อย
แต่ละถุงแบบนี้ค่ะก็จะมี2 4 6 8 10 12 สี
ที่ค่ะ
วันนี้คุณแม่จะมาปั้นปลาหมึกอุปกรณ์ของคุณแม่ก็จะมี ดินมวลเบานะคะสีชมพูวันนี้แม่จะใช้ปลาหมึกตัวนี้ค่ะปลาหมึกตัวนี้เป็นสีชมพู สีเหลือง
พี่จอยพูดด้วย
สีเหลืองอันนี้แล้วกัน สีเหลืองอันนี้แล้วกันสีส้มสีเหลืองนี่สีส้มไปแทนแล้วก็สีน้ำเงิน
เดี๋ยวแม่ด้วย
อันดับแรกนะคะ เขาบอกมาว่าอันดับแรกเราก็ปั้นกลมๆมาหนึ่งกลมๆค่อนข้างใหญ่หน่อยแล้วกัน ปั้นกลมๆค่ะ
ไม่ติด
ปั้นกลมๆไปพร้อมกันไหนอุปกรณ์อีกหนึ่งอย่างนะคะคือต้องมีผ้าเช็ดมือนะคะน้องข้าวหอมมีผ้าเช็ดมือเพราะว่ามันติดมือ
ติดติดติด
เดี๋ยว ก็ฉีดแล้วก็แอลกอฮอล์ฉีดแอลกอฮอล์ไปนิดนึงแล้วก็ถูๆค่ะ มันจะติดมือน้อยลงนะคะ แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดค่ะ โอเคอันนี้ข้าวหอมปั้นกลมๆนะคะเดี๋ยวเราจะปั้นไปพร้อมกันนะคะข้าวหอมปั้นไปพร้อมกับคุณแม่ค่ะปั้นกลมๆเห็นไหมคะเดี๋ยวแม่จะพาข้าวหอมทำปลาหมึกนะคะ ปั้นกลมๆปั้นกลมๆเดี๋ยวแม่ขึงให้มันเป็นเนื้อเดียวกัน
เป็นตัวเดียวกันเหรอ
โอเคต้องมีแผ่นรองนะคะคุณแม่อันนี้คุณแม่ซื้อเป็นกระดานบอร์ดมาจากร้าน20 บาท สามารถเป็นแผ่นรองได้ปั้นที่ผ้าได้หรือว่าปั้นที่แบบหน้าเป็นตัวกอไก่แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะไม่ติดโต๊ะ มีปลาหมึกมีอะไรคะมีกลมๆโอเคไม่ปิดกั้นจินตนาการเด็กเนาะมีกลมๆนะให้ข้าวหอมให้เพื่อนๆดูกลมๆหนึ่งก้อนนะคะแล้วก็
นี่ก็ตรง
เดี๋ยวเอาให้ข้าวหอมก่อนละกัน อันนี้คือกลมๆหนึ่งก้อนนะคะแยกไว้ก่อนแยกไว้ก่อนอันนี้เดี๋ยวเราใช้ใช่ไหม
ไอ้ที่เราใช้ โอ้ยคนหน่อย
ให้ข้าวหอมก่อนละกันค่ะ อันนี้ของน้องข้าวหอมให้ข้าวหอม อันนี้ของน้องข้าวหอมสีเขียวนะคะเป็นปลาหมึกสีเขียวอันนี้เป็นของคุณแม่นะคะปลาหมึกสีชมพูแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำขา
หา
ปลาหมึกค่ะวิธีทำขาปลาหมึกคือทำเป็นก้อนกลมๆเล็กๆร่วงหมดเลยค่ะ เราจะมาทำเป็นก้อนกลมๆเล็กๆ
ด้วนอะไรอ่ะด้วนอะไร อะไรอ่ะอะไรด้วน อะไรด้วนจุ๊บ อะไรด้วนอ่ะ อะไรด้วน
บันไดเลื่อนเหรอโอ้ติด
ติดเลยเหรอ
เราจะมาทำเป็นก้อนกลมๆเล็กๆเดี๋ยวแม่ก็หอมทำคึงเป็นยาวๆเหมือนที่แม่ทำค่ะเดี๋ยวแม่จะตัดให้นะคะ เดี๋ยวแม่จะตัดให้เอาซัก อันนี้เขาใช้เท่าไหร่ลูก1 2 3 4 5 6 7 8โอเค2 4 6 7 8โอเคเป็นก้อนกลมๆเท่าๆกัน
พอดีได้เลย
ได้ค่ะโอ้โหข้าวหอมพี่แรงเกินไป แม่ต้องคอยดูลูกนะคะเพราะว่ามันจะติดมือแบบนี้ โอเคค่ะเอาเช็ดมือก่อนค่ะ อย่าไปเช็ดเสื้อผ้านะคะเช็ด มีผ้าเช็ดต่างหากเพราะว่าน้องข้าวหอมทิ้งเสื้อผ้าไปหลายตัวแล้วค่ะ โอเค
ต่อไปนอกตา
หนึ่ง
ได้
โอเคข้าวหอมตัดเองอ่ะสองอ่ะ
ต้องตัดเอง
ตัดเท่าๆนี้นะคะ โอ้ใหญ่เกินไปค่ะ โอเคอ่ะเดี๋ยวอันนี้ โอเค เดี๋ยวแม่ตัดให้ข้าวหอมกิ้งๆเลยค่ะ 4
4
5
5
6
6
7
7
เดี๋ยวอย่าบี้เขาหากันเดี๋ยวรอคุณแม่ก่อน8โอเค อ้าวเรามาเริ่มกันเลยค่ะข้าวหอมดูคุณแม่นะคะเราจะกิ้งเป็นกลมๆแบบนี้ค่ะ กิ้งกิ้งกิ้งเป็นกลมๆให้เขาเป็นลูกกลมๆแบบนี้ แบบนี้ก็ได้ค่ะลูกแบบนี้ก็ได้ กิ้งเป็นกลมๆแล้วก็มาต่อกันอย่างนี้เป็นหางปลาหมึกนะคะ
หาหมดนะคะ
เป็นหางปลาหมึกนะคะ
หาหมดนะคะ
ไม่ใช่ค่ะของสีเขียวก็คือของสีเขียวค่ะของสีชมพูก็คือของสีชมพูค่ะเอากิ้งกิ้งเป็นหางโอเคโอเคค่ะป๊าป๊ารู้แล้วค่ะ โอเค หางปลาหมึกไงคะลูกนี่ไงคะทำแบบคุณแม่ทำนี่ไงคะ เราจะปั้นปลาหมึกไปด้วยกันใช่ไหมคะให้พี่ๆดูใช่ไหม ใช่ไหม
ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเหรอ นี่ก็จะมีก้อนกลมๆนี่ก้อนกลม
นี่หนูอันอะไรอ่ะ
ใช่ของแม่หนึ่งอันของข้าวหอมหนึ่งอัน
ที่เหมือนท้าเลย
ใช่สองโอ้ยน่ารักเลยจุ๊บเลยเหรอ
ไอ้อะไรกัน
น่ารักจัง
ไอ้หอมไหม
หอมเหรอไม่เหม็นใช่ไหมคะลูก
ใช่ ไม่เหม็นหอมไอ้หอม
หอมค่ะ
หอมเอาหนูที่
โอเค
หอมหอม
1 2 3 4 5โอเค 6
หก
7
เจ็ด
8โอเคเดี๋ยวข้าวหอมรอแม่ก่อนนะ โอเคเดี๋ยวข้าวหอมรอแม่ก่อน โอเคค่ะเราก็จะได้ หางปลาหมึก หางปลาเอ้ยไม่ใช่อะไรนะเขาเรียกอะไรวะเขาเรียกอะไรนะหนวดปลาหมึกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ เอาหนวดปลาหมึกกับหัวปลาหมึกประกบเข้าหากันแบบนี้นะคะ โอ้โหน้องข้าวหอมทำก่อนแม่เลยเหรอคะโอ้โหเก่งที่สุดเลยค่ะนี่ค่ะสีเขียวของน้องข้าวหอมนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำปากปลาหมึกทำยังไงคะลูก
ไม่รู้
เอา ปากปลาหมึกทำยังไงคะนี่ตามตัวอย่างเลยทำเป็น กลมๆ ใช่ไหม มาแม่ทำปากปลาหมึกให้น้องข้าวหอมก่อนให้น้องข้าวหอมด้วย
ป้าป้าทำหัวคนนี้นะ
จ้ะ โอเค อันนี้คือจมูกปลาหมึกนะคะแล้วก็แปะเข้าไปตรงนี้
โอ้มือ แม่ไปคนนี้
ตรงนี้เป็น <laughs> ดูปลาหมึกของไม่ เป็นจมูกปลาหมึกแบบนี้ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
จมูกปลาหมึกของคุณแม่นะคะเดี๋ยวแม่ทำจมูกปลาหมึกเหมือนกัน
เบื่อ ไหมคะ
โอเค
อุ้ยอุ้ยหน่อไม้กินนม
นี่เป็นจมูกปลาหมึกของคุณแม่เป็นแบบนี้นะคะต่อไปเราจะมาทำอะไรคะข้าวหอมทำดอกไม้
มาครับ
ดอกไม้สีอะไรคะ
ถามว่าสีส้ม
สีส้ม
สีส้มมาทำเหนียวท่ามันค่ะ ทำเหนียวท่าตั้น
ป๊าป๊าเอาสีอะไร
เอาบ้าเอาสีแดงเอาบ้าเอาสีชมพู
โอเคเหรอครับ
อันนี้เราจะทำดอกไม้ของปลาหมึกนะคะ
มันของมืด
ดอกไม้ของปลาหมึก
ออกมาถอดหน้ามืด
ใช่ค่ะดอกไม้ของปลาหมึกอย่า ล่วงเลย
ร่วงเลยอย่าไปร่วงเลย
ดอกไม้ร่วงไปเลย ดอกไม้ของปลาหมึกนะคะโอเคป๊าป๊าโชว์หน่อยป๊าป๊าบ้านเหมียวซ่าสีอะไร
พอไหน สีแดง
แดงเอาบ้านเหมียวซ่าสีแดง
สีแดงครับ
โอเค
ไอเหมียว
ดอกไม้นะคะก็จะเป็นกลมๆสีส้มทำสีส้มเป็นกลมๆเหมือนหนวดปลาหมึกอะค่ะสี่ลูกแล้วก็สีน้ำเงินหนึ่งลูกนะคะแล้วก็แปะรวมกันเป็นสีส้มแปะรวมกันเป็นวงกลมแล้วก็เอาสีน้ำเงินแปะตรงกลางแบบนี้นะคะแล้วก็เราก็จะเอาดอกไม้
พาโดดน้ำได้นี่มันผิดเด็ด มัน เหมียวมันมัน มันมัน เดี๋ยวยังไงนะ
แปะบนหัวปลาหมึกแบบนี้ตัวนี้เขาก็จะเป็นน้องปลาหมึกผู้หญิงแบบนี้นะคะ
หินให้ดูใส่อันนี้ดูใส่ในนี้คือดูหิน
อ๋อโอเคได้ค่ะ
ให้ดูใส่ในที่ดูหิน
ได้อันนึงเป็นผู้ชายอันนึงเป็นผู้หญิงใช่ไหม ต่อไปเราก็จะมาทำตาปลาหมึกตาปลาหมึกค่อนข้างเล็กนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะค่อนข้างเล็ก
นะคะเล็ก
โอเคเราก็ทำเป็นอันเล็กๆตาปลาหมึกของคุณแม่จะไม่เท่ากันนิดหน่อยนะคะ นี่ เราก็จะได้ตาปลาหมึกแบบนี้แล้วก็ มีตุ่มสีขาว โอเคบอกมือให้เพื่อนๆวันนี้ใครแต่งตัวสวยคะ
ขอเอ็ดมาบ้านแม่
ป๊าป๊าคุณแม่ถามเพื่อนๆหน่อยสิข้าวหอมสวยหรือเปล่า เพื่อนๆข้าวหอมสวยหรือเปล่านี่เราก็ปั้นสีขาวเป็นเล็กๆแบบนี้นะคะ เพื่อจะเป็นตาของน้อง
ขอไปนะขอไปพันนะ
เพิ่มมิติให้ตาของน้อง
ขอไปเป็นพัน
นี่ก็จะเป็นปลาหมึกสีป๊าป๊าโชว์ให้หน่อยค่ะปลาหมึกสีเขียวของน้องข้าวหอมทาดา
ไอ้ขบันด้วย ดา
นี่น้องปลาหมึกของคุณแม่
ขอตรงแม่
นี่ค่ะข้าวหอมมาไปอวดเพื่อนๆหน่อยค่ะปลาหมึกของน้องข้าวหอม
หมอนน้องหอม
ไปอวดเพื่อนๆหน่อยค่ะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่า โอเค ปลาหมึกของน้องข้าวหอมข้าวหอมก็ได้ปลาหมึกมากับคุณแม่คนละตัวแล้ว
แบบนี้จะตัวแล้ว
สำหรับวันนี้
วันนี้
ก็ต้อง
เราติดตาม
ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปข้าวหอมจนจบด้วยนะคะ
เราดูนะคะ
แล้วก็อย่าลืม
ทำดื่ม
กดไลค์
หนักได้
กดแชร์
หนักเท
กดติดตาม
หนักติดตาม
ให้ข้าวหอม
ที่หอม
เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าวหอมด้วยนะคะ
นี่ตอนนี้หอมไว้นะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย